อันนี้ก็สวัสดีครับ ผมก็จะรีวิวนะครับ เป็นฝาจอนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็ถ้าหงายฝาแบบนี้ก็ เป็นปิดนะครับ คว่ำฝาแบบนี้ก็เป็นเปิดนะครับ นี่ก็ เอามาให้ดูเนาะนี่ว่าประมาณแบบไหนยังไงนะ อันนี้ให้ดูกันนะครับ ก็ ของก็นี่นะครับที่จะให้ไปก็จะมีเป็นนี่จอนี้ นะครับ อันนี้ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับทั่วไปนี่ พอเปิดติดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเขย่า นะครับพอเขย่ากดปุ๊บ นี่ ชัดๆนะครับ653นะครับ แบบชัดมาก นะครับ นี่นะครับให้ดูเนาะ นี่ นะครับ นี่นะครับ36นะครับ แต่ถ้าข้างๆเนี่ยเราต้องดูนะครับ ในภาพจริงมันจะใกล้นะครับ นี่นะครับข้างๆเราต้องฝึกมองนะ ถ้ามันบางทีมันอาจจะไอ้นี่ไปหน่อย ชนข้างไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ นะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ นี่เห็นไหมครับ655นะครับ เห็นไหมครับ655นะครับ นี่ก็ให้ดูนะครับ ฝาจอก็ค่อนข้างชัดนะครับ นี่ นะครับ436นะครับ436นะครับ ให้ดูกันนะครับ ชัดๆกันเลยนะครับ นี่ เอียว62นะครับ นี่ก็ให้ดูนะครับถ้าสีแดงมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ ต้องฝึกมองนะครับ แต่ในจริง ๆ มันชัดนะ ในจอในกล้องเนี่ยมันโคตรชัดเลย แต่ว่าในกล้องโทรศัพท์มันอาจจะไม่ได้โฟกัสนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ นี่ก็เอียวเอียว4นะครับเนี่ย แต่ถ้ามองจาก อันนี้มันจะง่ายกว่านะครับ ก็ลองดูนะครับผม ส่วนการบำรุงการใช้งานก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณครับ